หัวใจของพี่นี่มึนงง ทั้งรักทั้งหลงอนงเนื้อนนทั้งเจ้าแต่ตูนและเนื้อนนแม่นาลี ไม่เป็นทีปีนี้จะกอดจอง ถ้าได้กับชมชู ไปละหูจงควัน จะชวนไปเที่ยวด้วยกัน ไปไหมจงควันแม่นวลละออง ไปไหมละว่าน้องจะไปเที่ยวกัน มาจับป้าจงใจน้องนางแม่นาลี ถ้าหากน้องไปสั่ง ป่ารอยจังตัวเอง พาน้องไปเที่ยวกันเตะงานปากเบง ไปไหมตัวเองไม่ต้องรอเล ถ้าไปกับพี่ ปีนี้จะเกื้อกูลนะละกะเตอเติมทุนไม่ทุนละเกินมา ไปมาคนนี้ ถ้าน้องนี้ไม่ยามเหยียด จัดงานวิวาห์แล้วให้สมเกียรติ ไม่ยามเหยียดน้องชะตา จะชวนน้องยาจะพาแม่นาลี ดังน้องคนดีบ้านเธออยู่ที่ใดไปเด้อ โอ้ย มาหน้าน้อง
แม่หม้ายฝั่งสามค่ะ
แม่หม้ายฝั่งสามนะ เดี๋ยวมันความไขว่กินนึง มาไซอะวะ
ฮะ
ไอ้น้องมาไซ
มาแลหนัง
มาแลหนัง
ค่ะ
มาปาใดอะ
มาแต่วันเย็นเนอะ มาแต่ก็ไม่ทันตั้งโรง น้อง ค่ะ มาปูสาดตั้งเลย ยกขึ้นไปขี้เดียวไม่รู้เปรตไหนนั่งพ้น แต่รู้มันขี้ในสาดกันแล้ว
อ้าว
ใช่ ไอ้ก็นั่ง
ไม่แบ่งเพื่อนเลย แลหนัง
ค่ะ
มารถไรอะ
ฮะ
มารถไร
มารถเบนซ์
มารถเบนซ์เลยลูลาพี่
ไม่ พอดีเด่นเบนซ์มันมาอ่านบัวเดือดตึงฉันปล่อย
อ๋อ เห็นว่ารถเบนซ์
ไอ้รถของเจ้าของชื่อเบนซ์เนี่ย ฉันว่ารถก็อย่าง รถเครื่องนี่นะ มาตอนหนึ่งเม็ดมัน
โอ้
แต่ถึงว่าผ่านพอดีฉันเดินข้ามคลองนะ กางเกงในเปียกแช่ ฉันถอดซัดเสียปน นี่จะได้นุ่งนี่ รู้ใครว่าได้มั้ง
ฮะ ใจไม่นุ่งละเกงใน
เราขี้หนังเล่าเล่า ถ้ากลัวใครก็เห็นเกงในอย่างนี้ อ๋อ ถ้าไม่นุ่งแล้วหนังเปลือก็เคยหาได้เห็นของมันไหม
เออ เอานะ ลุกแล้วกูแล้ว มากับใครอ่ะ
มาเด็กสวน
มาแลหนัง
ค่ะ
อย่าดึงพวกแพทย์มากันไม่
แต่พวกในแม่ไม้อ่ะ พวกในหรือไม้กับเบิด
อยู่แต่ชวน
กา
จะเคยได้มั้งไหมหรอกพวก
ได้มั่งอะพันนั้น ได้กับปลาปลาย ไม่เต็มเม็ดเต็มน้อยเลยล่ะ
ได้พวกมันต่ำหน้าเหรอ ร้อยเจ้านี้ เคยได้คนที่ไหนมั้งอะน้อง
เดี๋ยวนึกก่อนเลย
โอ้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ที่อุดัยนี่ได้คนหนึ่ง ที่นิคมสอง แต่วันนี้ที่ปั๊มพัฒนาคนหนึ่งกัน ที่ปังเจ็ดได้ตน
อ๋อ ใจได้ตนนี่หรอ
มันกล้าดวนเม็ดจ้องปลา
อ๋อ
นอนใกล้ตังกลุ่มอย่างนี้นะ
ไอ้ตั้มหมกเพื่อกันกล้าดวนแม็ดเพื่อโยกได้อะ
ฉันทำโทษกัน ฉันยกขึ้นตังบนจานนะ ถึงฉันเอาเจียกลำเอวแต่ฉันตอกเอาเองเลย เดี๋ยวจังหวะไหนฉันตอกเอาเลย
อ๋อ แหลมนานุกออกจากแกเก้า แล้วตึงไง ยังอยู่ไม้พวกน้องคนนั้นน่ะ
ตายเลยแล้ว
ปลื้อตายแล้ว
ฉันเอาเจียกลำเอวตอกตอกตึงเจียกรูดไปพวกก็ตายองปอน
พอลูกห้อง ต้องซาดิสปลื้อโซ่ล่ะ
ที่ได้ของบ่ตายจนละ
ใช่
ลิ้นลอยาวว่าก้อยละ
ปลื้อโซ่แล้ว ตายปน
ค่ะ
อยู่กับใครวังนี้
เจอแต่จวนนั่น
แต่ลูกแหลกยังมั่ง
ฮะ
ว่า ลูกน้องมันมีไหม
อะไรวะ
ว่าลูกน้องมันมีไหม
ไอ้จ้างเราลูกจ้างเขา แต่ลูกน้องจังไหน
อ่ะ ไม่ใช่ลูกน้องเต่ากาล่ะ คือว่าลูกของคุณนั้นมีไหม
ฮะ
ลูกคุณนั้นมีไหม
ไอ้ลูกคุณมาตามฉัน
อ๋อ โชว์แล้ว ว่าโลกมึงมันมีไหม
บ้าลูกมึงมาตามกู
ออกมาพบเราแล้วรอบัตรมาปี มันลูกปลายล่วงเป็นมาพบกู คือว่าโลกของตัวเองนั้นมีไหม
แต่ตามเลยว่าลูกยังไม่เล่ตอนมันก่อนนะ ตอนรุ่นนี้ไม่ลูกกับเพื่อนก่อนด้วยนะ ลูกสามคนจานนั้น
ลูกสามคน
ค่ะลูกสามคน
เท่าดอย
11
เห็นว่าลูกสามคน
พอมันสามคนที่ว่าได้ลูกมันแต่ลูกกัน11
โอ้ คนเท่าดอยกัน ลูกสามคน
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้อยู่แต่สวนแหละ
อยู่แต่สวน อยู่พันนั้นเนี่ยอยู่เปื่อๆไปแบบนั้น นอนกลางคืนกับกว้างวิทยุได้ของตัวตัดกับเบ้ได้ข้าวเบ้ กากว้างวิทยุได้ ชอบแต่จานกับเพลงกันพ่อกว้างทุกวันนะ
เพลงไรอะกวาง
กว้างอีตุ๊กแตน
ต้องไกลครับ
ตุ๊กแตน
ตั๊กแตน
ค่ะ ชอบแต่จานกับตุ๊กแตนนั้น บางนี้ไม่เคยชอบแต่ว่า
ใช่
แค่อีตาย ปอบจานในหน้าวันนั้นใจแดง เห็นเราแล้วบินผ่อน
อ๋อ ชอบกับตั๊กแตน
กลาง
ร้องได้ไหมเพลงตั๊กแตนน่ะ
อ๋อจับแต่ฉันรองานบวชเขาบ่อยนะ
เพลงไรของตั๊กแตนน่ะ
ไอ้ไรเนี่ย ไอ้ตีละหนอะไรเนี่ย คนละครั้งเลย ครั้งละหนคนละที่อะไรโจร
ในลองเปลือลองแรกดิ
ฟังเดี๋ยวนะ ผู้หญิงอย่างฉันเอาผู้ชายได้คืนละคน
โอ้
แต่คืนหลายหน ฉันให้คนละหลายครั้ง แต่บางทีก็ทนไม่ไหว ตัดใจไปนอนห่าง เพราะว่ารุ่งผัวยกขึ้นตัดยาง ข้ามาแก่
ใช่
ข้ามาตีหนึ่งแล้ว
ไหวไร ร้องได้ปี
อันในฉันร้องเป็นเฟ่ของดาวตุนเต้าตะลาก็ร้องเป็น
ร้องได้ปี
ค่ะ ร้องได้เพ่ฉันนักร้องฉันชอบ
ชอบกับร้องเพลง
ค่ะ
นี่มาแต่สวนนี่นะ
มาแต่สวน ล็อกกันล็อกแต่สวนตอนเดียว
แต่ไม่กล้าก็ปลุกปลำมือ
ฮะ
ว่าไม่กลัวก็ปลุกปลำมือ
ฉันขอบใจนะ ปลุกปลำไม่ติดกลัวอะไรฉันกลัวติดปลำแล้วไม่ปลุกกัน ปลำก็ได้แต่ปลุกมั่งให้เราก็ได้รู้เรื่องมั่ง ไม่ได้โจ้แดง อย่าแต่ชวนนี่เขา เราก็ม้วนปล่อยตัวเดียว ไอ้ตุกนักเรียนจนปล่อยกันเลย
ม้วนปล่อย
ค่ะ ปล่อย ลองเพลงปลอยม้วนปล่อย
เพลงร้อย
จะอดตีเด้งเต็งตุ้มเต็งตุ้ม หนุ่มของจอกา
ตุ้มน้อย
ตุ้มเมียกันนะ
อ๋อ
ร้อยไตจนชอบ นอนกันนอนแต่สวนแบบเราวันนี้เย็นมีตายเลยจนว่า ลมกับปัดตีตาย คือโจ้ยตายเลย ป้าอมจำพื้นก็เอาไม่โยกินเลย ของป้ามากองว่าไม่ใจได้อม
ไอ้ใจไม่อมล่ะ
หรือไม่ใครอมไม่อ่ะ ซึ่งเราคนหญิงกันดีขึ้นอมเองกำน่าเกลียดจัง
แรงคนเรื่องกันนู้น
คือช่วยใจเนี่ยเตรียมเดือกับพวกไม่อ้อนไหนนี่เลยแบบ นึกอีนั่นมั่งเหมือนแต่ไม่รู้ไอ้ใครนัว ซึ่งเรา คนยิงยิงกันไม่ได้นี่มั่งนั่นนั่นเหมือน นั่นนั่นตอนนู้นก็ดีว่าได้ไม่นั่นกันที ฮะ ไม่ไหวแล้วไปที่นวล มุนก็ได้แต่จิตก็ได้นั่นอยู่มั้งอ๋อ นั่นนั่นตอนนี้ก็ดีว่าไม่รู้ คุยให้คนเป่านกหวีดนัวก็ไม่รู้ก็อย่างนั้นไหมอ๋อ ฉันเราเลยกันเคยไม่นั่นฉันยอมไม่นี่ดีว่าเดี๋ยวนู้น
ไม่ไหวเลย
เหี่ยวกับนั่นไม้ก็ได้ไหมเลยนะ เขากับนี่ไม่ตั้นเนี่ยอย่าไปนู่นก็รู้กูที่ยอมไม่นั่น
กำนัน
กาเนี่ยตุ้ยกับนั้น กับนั้นไม้ กับนั้นเมียก็อย่าง
เมียน้อย
เมียไล่ไม้
มัน เรามากำนันตีไอ้ตายเลยเนี่ย จะโดนจับ
ไอ้ตึนลบปาดยัง
นั่งเลือกนู่นนะ
อ๋อไม่ใช่แคบนี่นะ แล้วไปไหนต่อมา
ไม่
อ๋อ
จะใช่หรอ
มา ตามได้แบบนั้น ไม่ใช่ยุ่งเลยเจ๊
ไม่อ่ะ
แล้ว แคบนะ
เพราะว่าไม่
ฉันไปแล้ว
ไปจะเคยว่าเลยอ่ะ
ไปแล้วนะ ท่านเตือนนะลูกกวางเล็กนั่ง
ลูกกวางไอ้ร้อยอ่ะ
ตีฉันแดงเดียน ฮะ
ไม่รวยไร
อ่ะเฝ้าจังตึน ว่าไปมา ไปช่วยดื่มไม่ทีนะ ตึนดื่มแต่ใกล้ดีทุกที ไป ไอ้ลั่งลงในคู่ไป ไปในคุก เพื่อรังมาเห็นเลยเนี่ย บูรังเลยว่าอยู่โอ้ยอยู่ในแคส
ไม่โหเปรตเลย
ตั้งปลากล้วย
ฮะ
ไปมา
ไม่เอากลานกู เนี่ยก้อยหัวมันรอดเหยียบแปดเดียวนะ
โบดุลเลย มานะ
ไม่เอา คนยิงเลยแต่ไม่มียางหายหรอก
ยางหายหน่อยยางตัดจะไม่ตอนนั้น มานะ
ไม่เอา โยมันเปรตนั่น
เรียกว่าเรามันดูเกต
โอ้เปลี่ยน ว่าโยมันเปรตนี่
ช่วยเกิดเหตุ
โยช่วยเกิดเหตุ ว่ามึงมันโยตูเรต
ว่าฉันมันคนต่างประเทศ
ฮีปี้
ไอ้ว่าเรามันเป็นกี้
โอ้ มึงน่าดูกว้างไหมเออ
กูควังออกเลยเฮียเออ
แล้วว่าเราอาเซียกูไม่อยากยังเบียร์ละป้าจังเลย
รู้กันแล้วไก่เป็ดกู ไป มา เอ๊ะไป มานะ
ไม่เอา ไปปอนๆโยมันเปรตนั่น
แม่เอ้ยแม่ปักดูโต๊ะกันเลย ไม่เอากันเนี่ยเอาใครว่าอะไรอะ เราคนยิงไอ้เรื่องไปห่อคนชายกูมาห่อไหม แต่เรื่องไรไปห่อคนชาย ไป
อ๋อ เปลี่ยวปลิวให้ปลิวโจ
ไปกินกัวกลางมาแล้ว ไป มานะกัวกลางยังเหรอ
กัวกลางออกมาแต่ไหน
ไปโลกกอบเลยว่าไม่ได้กอบตึงได้กลาง
กลางร้อย
กลางก็
เอา ไปน้อยกลางก็
มาหลอกเส้นเนี่ย เดี๋ยวเมามา ไป
ไม่เอากูแลกกันแหละ กูถึงไม่ล้อก็กูเลือก มึงก็เหมือนในยาจงกูลาว เลือกมั่งไม่ใช่ว่ากินจะตั้งปี โยบโลยตายเลยยังจงเลย อ่ะมันรู้เรื่อง
มึงก็เหมือนในหมักหาย เอ็นคนใจไม่ได้ขี้ยิ้มยิ้มเหลาเอ้ยยิ้มเหลา เล่ตำปากบนนั้น หยิบหล่อลินนะหล่อลิน กูยิกลินครอบนะเอออกปากจะยิกลินที่
ไหลนะ รีบเดินแต่งหรือยกยางจากแทน